เอาจริงนะ วันนี้พ่อค้าไม่รู้อาการเป็นยังไง <laughs> บอกอาการมาสิ อาการเป็นยังไงลูก ใดๆคือนางก็พูดคิวงานที่น้องจะไปเนาะ คิวงานของนางกับ ก็มีเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ว่าไปล่าสุด เธอก็ยึดวง On the Rise แล้วค่ะ ตอนนี้เป็น On the Nook ค่ะ นางคุม2วง ก็อย่างว่าแหละขนาดชื่อบริษัทยังเป็น CND เลย ก็ยึดอะเนาะ ขนาดบริษัทยังยกให้เขาเลย เอาสิ ปั่นแล้วหนึ่ง บุ๋มเนี่ย ปั่นแล้วหนึ่ง นางน่ารักมาก วันนี้คือแบบว่าทุกคน นางอาการเป็นยังไงไม่รู้ พูดผิดพูดถูกแล้วเสื้อชุดนอนสีเขียว นางก็ขายแพงโคตรค่ะ เก็บไว้เถอะ พ่อเอ้ย ถ้าจะแพงขนาดนั้น เก็บไว้ใส่เองเหอะสีเขียวอะ ขายแต่สีอื่นละกัน พอคุณ แม้แต่กล่องดนตรีค่ะ คุณขา เป็นรูปของป๊ายปายโอริโอ แต่นางกลัว PFC เห็นเพราะว่ากล่องนี้นางเคยเห็นนางตอนนางไลฟ์ขายชุดนอน พี่ๆเขาก็ตาดีค่ะ นางก็เปิดอีกวันนี้กลัวพี่เห็นก็เอาหลบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อลิสก็มาจ้า วันนี้ไม่รู้ขายของอ่ะ บุ๋มว่า CNP ล้อมรอบอ่ะ ยึดไว้หมดแล้ว โอ้ อาการเป็นยังไงก็ไม่รู้ อาการเป็นยังไงลูก
วันนี้วันที่อะไหร
พรุ่งนี้วันที่7ก็งาน
พรุ่งนี้วันที่7นะครับจะเป็นงาน นุกเกอร์โดนเดี่ยวนะครับแต่ว่าเล่นกับวง On the Run ก็เลยเปลี่ยนชื่อแล้ว
On the นุก
เป็นนุกเดอะเป็น On the นุกนะครับเป็น On the นุกเพราะไปเขา ไม่รับงานแล้วเขาเลิกรับคอนเสิร์ตแล้ว ผมก็จะคุมทั้งสองวงทั้ง On the นุกแล้วก็ List Band นะครับ อยู่ที่ร้าน3วัน2คืนราชพร้าววังหินกทมคาดว่าคนน่าจะเยอะมากแน่นอน สนุกแน่นอนครับผม เล่นกับ On the Run นะครับ แล้วก็วันที่8ครับผมเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ตครับผมนำทีมโดย พี่ก้องห้วยไร่แล้วก็เบิ้ลปทุมราชแล้วก็ นำทัพเสริมทัพโดยนุกธนดลนะครับแล้วก็ศิลปินอีกมากมายเลยนะครับผมที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แล้วก็วันที่9ทำอะไรวะ อ๋อวันที่9ไปงานบวชคุณเอ ไปงานบวชนาคเอนะครับคุณเอนะครับก็เดินทาง แล้ววันที่10ก็มีแข่งขันฟุตบอลไอดอลลีกนะครับกระชับมิตรนัดที่3คือนัดสุดท้ายก่อนที่จะเข้าชิงละ แล้วก็วันที่12นะครับ ร่วมงาน Nine Entertain Award นะครับอันนี้เป็นนุกกระปายเนาะ เป็นนุกกระปายนะครับอยู่ที่
เข้าชิง เขาชิงรางวัลกับ
ประมาณคู่จิ้นใช่ไหม พารากอนฮอสยามพารากอนนะครับผมแล้วก็13ว่าง ข้ามมาเป็น14นะครับ14ถ่ายรายการ จะถามนะผมไม่รู้ว่ารายการอะไร <laughs> แล้วก็15ครับผมนุกปายเล่าให้ฟังไรอินพิษณุโลก เป็น on the last นะครับ ร้าน จงเจริญ อำเภอพิษณุโลกนะครับผม แล้วก็วัน จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็16 17ว่าง
ก็17ซ้อม
ซ้อมอะไร
ซ้อมรับ
อ๋อโอเค วันที่16ว่างแล้วก็17นะมาตำอีกรอบค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ นี่อ๋อลำโพงแตกไปเลยแม่ เสียงชัดมากค่ะโอเคค่ะฟังให้หูแตกไปเลยค่ะแม่ค่ะ โอ้ยแอดมินไหม ขึ้นไลน์มา
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์
แอดมินครับ วันนี้ เป็นวันอะไรครับ วันนี้วันอะไรครับ
วันดี
โอ้ พอดีแอดมินบริษัททีดีก็ชอบกินน้ำผึ้งเสียงก็เลยหวานสน่อยนะครับ เสื้อสีเขียวเหนียวซับครับผมเหนียวซับครับผม สีเขียวเหนียวซับในค่ำคืนนี้นะครับ บอสสวยจังบอกตรง
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จุดประเด็นหลัก ของเราก็คือชุดนอน เราขายไปแล้วเมื่อกี้นะ ครับ ชุดนอนครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวขายนะครับสีเขียวไปไหน
สีเขียวหมดแล้ว
อยู่ไหนเมื่อกี้ เอามาโชว์ ตัวนี้ซื้อต่อได้นะครับ 40,000 ครับ
ของคนที่เป็น top spender
คนที่เขาจะไปเดินถุงมันเละเทะไปเลย โอ้ยก็จะมันเก็บไปกี่ไร่กันเนาะถุง
อันเรียงจากอันนี้หรือว่าอันข้างล่าง หรือว่าอันข้างล่าง หรือว่าอันข้างล่าง
แล้วในเพจไง TND
เอานี่มาปิดประตูดีกว่า
เอา